มันช่างหนาวซะเหลือเกิน มันหนาวเหลือเกินเกินจะทนไหว ซิลลิฟูก็มาเองควันออกปากเลย โอเคถึงไหนแล้ววะเนี่ย กับถ้ำน้ำแข็งสวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมครับ AobAoon ฮะ อยู่กับผมเกมเดิม The Rise of the Tomb Raider ทำเสียงกระแดะนิดนึง กด R กดลุงกดป้า เฮ้ย เดี๋ยว คือ มีอะไรบ้างเนี่ย อ๋อ เรามาจากทางนู้นเนาะ อ้าว มันกด อ๋อ กดเมาส์ขวาเว้ย ไอ้บ้าเอ้ย R เมาส์นะไม่ใช่ตัว R เราก็นูบอีก ไปทางไหนวะครับ อ๋อ ไปทางนี้ก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เกือบ ลาล่าบอกเกือบแล้ว เกือบต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ
A paisa,
ไพซามองโกเลีย Invasion นะฮะเป็นเครื่องประดับของมองโกเลีย
a sort of passport.
หมับเข้าให้ กด shift swim faster โอ้ ถึงแล้วถึงแล้ว เอ้า ถึงแคมป์แล้วเว้ย เนาะ โอเค งั้นพักให้ร่างกายอบอุ่น เดี๋ยวเก็บของแป๊บ เป็นคนชอบทำอะไรเข้าของขนาดเก็บของแบบยังแบบนะ เอาละฮะ ไปต่อกันเลยนะครับผม วันนี้เมื่อวานนี้เราหลุดจากถ้ำหมีออกมานะครับ เราก็เห็นหมีกันมาตัวเต็มๆ เฮ้ยเจ๊ปั๊บปั๊บโอ้โห ว้าว
A Byzantine war galley. How the hell did it get down here?
แล้วมันลงมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงเนี่ย แน่นอนนะฮะ เฮ้ย กดผิด เอาล่ะ คือไม่นะ ชุดนี้ดูแบบ น่ารักเกิน ทางไหนต่อจ๊ะ
It's Mongolian.
มองโกเลียน
Pass through here.
ต้องผ่านทางนี้นะครับ
City.
Challenge Tomb คือเหมือนมี tomb เป็น เข้าไป tomb นี่เขาเรียกว่าอะไรนะ ภาษาไทยสุสานป่ะ หรือเป็นแบบซากวัดโบราณนะวัตถุโบราณสถานงี้ไหม Ice Chief Optional Challenge Tomb ไม่ใช่เนื้อเรื่องหลักเนาะ เฮ้ยเกือบแล้วเมื่อกี้ลืมกดตัว E อ่ะ งัดครับงัดฮะ ลาล่ามาแล้วไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงนะฮะเดี๋ยวดิฉันจะพังทุกอย่างค่ะ แล้วยังไงต่อ อาวุธตอนนี้มีธนูอย่างเดียวนะ หากินค่อนข้างลำบาก one two จับ แล้วไงต่อ โอเคฮะ แล้วไงต่อจ๊ะ โอเคเป็น puzzle ง่ายๆเนาะ ไม่ยากไม่ยากอย่าเรียกว่า puzzle เลย เรียกว่า เป็น adventure ฉาก adventure แล้วกัน อะไรอย่างนี้ยังไงอ๋อกดหมุน โอเค สักทีนะฮะ
Got it. Now to find out what's in there.
สักทีนะฮะ โดดผิดจังหวะไปหลายทีนะครับเมื่อกี้ อ่ะ หลังจากโดดผิดไปหลายจังหวะลาล่าก็เจ็บตูดไปหลายรอบ เดี๋ยวค่อยไปซ่อมนะลูก1 2 3จะปะ โอ้ยเจ็บ วันนี้อะไรเนี่ยทำไมไม้พายมันเหมือนไม้พายเลยเนาะใหญ่มากค่ะคุณผู้ชม เอ้ยเจ็บเกือบไปแล้วจะเลิก ค่อยๆย่าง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  ขึ้น โอ้ มีแสงราวกับว่ามีคนอยู่แถวนี้ นี่อะไรเหรียญ
Look at all this. Why were they carrying so much wealth with them?
ทำไมพวกเขาเก็บของอะไรไว้เยอะแยะขนาดนี้เนี่ย แน่นอนฮะ เราเป็นลาล่าครับสมบัตินั้น เราไม่สนเราสนใจแต่บางอย่างที่มีมูลค่ากับทางประวัติศาสตร์มากกว่าโอ้โหดูเป็นคนดีเลยว่ะ เปิดขึ้นมา เอาละฮะ
This codex details the archery techniques of the foes of the Byzantine Empire.
Ancient Ability นะครับ New Skill Master อะไรเนี่ย Quick shoot up to success Quickly pressing and release L after out of flash อ๋อโอเค เมื่อกี้เป็นหนังสือนี้เขาบอกว่าเป็น codex ที่เรื่องบอกเกี่ยวกับเทคนิคของ การ ยิงธนูของไบเซนไทน์อะไรสักอย่างนะครับไบเซนไทน์ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เอาว่าเป็นตัวเนื้อเรื่องเนาะ เราก็ได้ skill เป็น Ancient Skill มา ว้าเวเหลือเกินมีแต่น้ำแข็ง
A Byzantine brooch.
ไบเซนที นนะครับ
The enamel work.
ไบเซนทีนนี่เป็นอะไรสักอย่างประวัติศาสตร์เดี๋ยวเราค่อยไปหากันนะ ต้องไปทางไหน ฉันต้องไปทางไหน คือเรามาจากทางนี้ใช่ปะ เออเรามาจากทางนี้มีของให้เก็บปะ ไม่สนใจแล้วไปดีกว่า one two three ไป มาบเข้าให้ เฮ้ยเมื่อกี้ยังไม่ได้ลอง skill เลย ไปลองเอาดาบหน้าแล้วกันนะฮะ เพราะว่าดาบหลังไม่มีมีแต่ดาบหน้า ตลกมาก เหรียญ น้ำอีกแล้วเหรอ ทางขึ้นอยู่ไหนนะ โอ้ย โอ้ย เลือดออกเต็มหน้าเลยเนี่ย หน้าจอเนี่ย
Madman.
ต้องฮิวไหมอะ Language skill increase นะครับ สามารถอ่านหนังสือได้มากขึ้นนะครับ เป็นหมายถึงว่าหนังสือแบบโบราณนะหนังสือธรรมดาลาล่าน่าจะอ่านได้แบบจบตี อะไรเงี้ย Soviet Installation อ๋อจ้ะเจอแคมป์ค่ะ ขอเปิด map นิดนึง อันนี้เราสำรวจครบไหม document ขาดไปอันหนึ่งเดี๋ยวผมค่อยมาเก็บแล้วกัน อ๋อมี document ตรงนี้ บัดซบมากครับ บัดซบมากจริงๆ คือ เลยมาไกลแล้ว ผมไม่กลับแล้วกันเนาะ โอ้ map นี้กว้างครับ โอเค หิมะหิมะ cutscene ตัวไอ้เจ็บป๊บปั๊บปั๊บ what the สวัสดีแม่สาวน้อย
We're not your enemy.
เฮ้ย เราไม่ใช่ศัตรูคุณ นะ
That remains to be seen. I killed those men back I killed them to survive.
ฉันฆ่าเขาเพื่อ อยู่รอดน่ะ
I suspect you did too.
ฉันคิดว่าคุณก็น่าจะทำเหมือนกัน
How long have they been here?
อยู่ที่นี่มานานแค่ไหนแล้วเนี่ย
At most.
ประมาณวันกว่าๆได้ มั้ง
The invaders took many of my people prisoner. You should leave this place.
พวกนั้นแบบจับคนของฉันไปขังเอาไว้นะฮะ
I can't do that. I came here for something important.
ฉันไปไม่ได้หรอก ฉันมาที่นี่เพื่อ
So,
บางอย่างที่สำคัญมาก
if I see you again, I'll put an arrow in your throat.
ถ้าฉันเจอหน้าเธอที ฉันจะเอาธนูเนี่ยไป
You and I are on the same side.
ร้อย ผ่านคอของเธอ
I hope I can prove that to you.
หมายถึงเขาจะฆ่านะ What the
What's going on there?
ใครมาเล่นพลุแถวนี้ยังไม่สงกรานต์เลย อ้าว แม่ทำเป็นหนังสายลงสายลับ อะไรนั่นอะแวะแคมป์หน่อยไหมลาล่า เออ นะแวะแคมป์หน่อย
There are people who live out here, and they appear to have been here for a very long time, living in isolation.
เขาพูดอะไรนะครับ มีการแบบพูดกับตัวเองนิดหน่อยเรื่องของ
Maybe
สิ่งที่ไปเจอมา
dress.
โอเค อันนี้ part นี้สั้นหน่อยแล้วกันเนาะ ไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้า นะครับ part นี้สั้นนิดนึง โอเค เจอกันใหม่ part หน้าครับ สวัสดีครับ เครื่องปั้นดินเผาแจกัน